สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเลยนะครับพี่เซนครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันใน map เติบโต หรือแบบปลูกผักของเรานั่นเองครับซึ่งสวนของผมได้เติบโตแบบโคตรจะเติบโตเลย เป็นเพราะว่า นี่นะครับเราได้มีเจ้าข้าวโพดแล้วก็ไม้ไผ่แล้วก็ต้นอะไรก็ไม่รู้ นะครับและเมื่อกี้นะครับก่อนที่ผมจะอัดคลิปผมเข้ามาในเซิร์ฟวีของผมและมาดูว่ามันมีอะไรขายครับ สิ่งนี้มันขายครับ นี่เกือบอันสุดท้ายเลยอะ กับสิ่งนี้ครับ และพอมันมันรีนะครับทุกคนสิ่งนี้ครับขาย โคตรดวงดีผมซื้อมาหมดเลยแล้วผมก็รีบเข้ารหัสน้องแล้วให้น้องมาซื้อทันทีนะครับ
พี่คะงั้นหนูขอกลับบ้านก่อนนะ
ส่วนฟาร์มน้องผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอามายังไม่
โอ้ ต้น ต้นกระบองเพชรยักษ์
ยังไม่เสร็จเลย ออกไปก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดู
ออกไป
ต้นกระบองเพชรยักษ์แล้วก็ต้นแอปเปิลซึ่งหายากมากเลยนะต้นแอปเปิล
เอื้อ เมื่อกี้เก็บไปแล้วอะ
แล้วก็ต้นบลูเบอร์รี่แล้วก็อันเนี้ยโดงข้าวโพด
สตรอเบอรี่พี่
และนะครับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการปลดล็อก จะพยายามปลดล็อกร้านนี้ให้ได้ นะครับมันคือร้านขายเมล็ดแล้วก็ บัวรดน้ำ ซึ่ง มันจะมีอุปกรณ์ที่ทำให้ต้นไม้โตไวๆอยู่ก็คืออยู่ในร้านฝั่งนี้เลย
ฝักบัวนะ
เราไม่สามารถวาร์ปมาได้นะครับเราต้องเดินมาเองนะ ซึ่งมันคือบัวรดน้ำแล้วก็ไอ้พวกเอาเฮ้ยน้อง นี่อีกสิบสามวิ
อ้า
อีกสิบสามวิจะรีเร็วๆเลยเนาะเร็วแปดวิเจ็ดวิ
ไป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  อ้าจะทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแน่นอนเลยสี่ส้องหนึ่งหมดเวลารีใหม่
โอ
มีอันนี้ขายครับซื้อ
อ๋อหมดเวลาแล้วเสียดาย
เสียดายสุดๆเลยแต่ดี
หนูมีหลายร้อยมากเลยหลายล้านเลยอ่ะ
ดีนะที่พี่เดินไปตรงนั้นพอดีอ่ะดีนะที่ผมเดินไป รีวิวร้านพอดีไม่อย่างนั้นคือพลาดไปแล้วอันนั้นอ่ะ มันคือกอลลี่สปิน
อดเลย
โคตรหายาก
วางของกันดีกว่า
นี่มันคืออันนี้นะครับ
เดี๋ยวให้พี่รีวิวใหม่ก็ได้
กอลลี่สปิน
เดี๋ยวพี่มารีวิวที่สวนหนูอีกได้ไหม
<laughs> ได้
หนูยังกำลังวางผลไม้อยู่เลย
แล้วผมก็มีไอ สปริงสีฟ้าเยอะมากเลยครับผมเก็บไว้ก่อน
โอ้ย อันนี้ก็วางมั่วซั่ว
มีเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่มีที่วางแล้วเนี่ย
เมล็ด เมล็ดหลายอย่างมากที่ผมมีอ่ะ ตอนนี้บัวรดน้ำนะบัวรดน้ำสามารถทำให้มันโตไวมาก
อีกนิดเดียว
แต่ว่าไอ้สปริงนี่มันก็ทำให้โตไวเหมือนกัน รดน้ำก่อน ให้ต้นต้นเนี้ยต้นที่หาหายากเกือบสุดเลยครับโตไวๆโตไวๆนะลูก โตไวๆนะ ส่วนไอ้ต้นตรงเนี้ยโตโคตรช้าเดี๋ยวผมลดให้มันหน่อยโอเค ให้มันโตไวๆก็คือต้นนี้แหละ แต่ว่าเป็นอีกต้นหนึ่ง ผมเจอมาเมื่อกี้ เห็นไหมมันยังไม่โตยังไม่แตกหน่อด้วยซ้ำอ่ะ
ผลไม้ที่โคตรเจ๋ง
มันโตโคตรช้าเลย
ผลไม้พันธุ์เย็นมา
ไปสองอันเลยเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อมีแต่ฝักบัวหนู
ต้นนี้คือโตไวมากเพราะน้ำนะแต่ต้นนู้นคือแบบ อย่างวะนี่เพิ่งขึ้นมาเองเนี่ย ทุกคนดูเอาแล้วกันเพิ่งขึ้นมา อ่ะติดอันนี้เข้าไป ให้มันโตไวขึ้นนะครับ ไป เพราะต้นใหญ่ๆแบบนี้อ่ะน้ำเราจะไม่สามารถลดถึงได้แล้วนะ เราจะต้องใช้ไอ้นี่ลดให้ลดให้นะครับ
อืม
แต่ต้นเล็กๆอย่างเนี้ยที่มัน
ไปขายของดีกว่า
ก้านเล็กๆอ่ะเราสามารถใช้บัวรดน้ำลดให้มันได้นะครับ เห็นไหมโตห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วบัวรดน้ำดีมาก หกสิบแปดแล้ว ส่วนไอ้แบบเนี้ยแต่ละอันมีความสามารถที่แตกต่างกันด้วยนะ แต่ผมค่อยบอก กี่เปอร์เซ็นต์ละ แปดสิบสามละ เฮ้ย อุ้ยผิด
พี่ไอสีขาวนี่คืออะไรเนี่ย
ใส่ผิด แต่ดีนะที่อันนี้มันเก็บได้แล้วมันหายไม่อย่างนั้นนี่จบเลย รดน้ำไป
อันนี้สำหรับแอปเปิล
โอ้โห
วาง
ต้นมะม่วงโตไวมาก
เรา
น้องวางมะม่วงยัง
ยังไม่ได้วาง
จะ
อันนี้คืออะไร
watermelon
เอา watermelon มา ตอนนี้
เก้าสิบแปดแล้ว
ในตัวหนูอ่ะนี่ไงมะม่วง
อีกสักรอบ
วาง
ร้อยแล้วครับ รอมะม่วงเติบโตมารอมะม่วง โอเคเดี๋ยวผมไปที่ร้านอันนู้นอีกรอบนึงเผื่อไม่ใช่ไปที่ร้านอันนู้นอีกรอบนึงสิเพราะว่าผมจะไปอ่ะ อันนี้นะครับมีความสามารถในการลดน้ำได้สิบรอบต่อการซื้อหนึ่งครั้งแล้วก็จะโตไวโคตรๆส่วนอันนี้นะครับมีความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการเติบโตของพืชและมีเพิ่มโอกาสการที่ ผลไม้ของเราอ่ะมันจะเป็นแบบ ขนาดบิ๊กเบิ้มอ่ะมันจะอันใหญ่นะครับแล้วขายได้แพงนะส่วนอันนี้
พี่มีอะไรขายดีๆมั่ง
ว่าเพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโตของพืชและเพิ่มโอกาสการกลายพันธุ์เป็นสีทองสายรุ้งอะไรอย่างเนี้ยฝนตกฝนตกเพิ่มโอกาส บวกสิบห้าบวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วในการเจริญเติบโตของพืชนะครับถ้าฝนตกนะแต่ไออัพมาพูดกันที่ไอสปริงสีทองนี่ก่อนนั่นแหละ มีโอกาสการกลายพันธุ์ซึ่งขายได้แพงกว่าใหญ่นะครับส่วนอันนี้นะครับ Godly Spring ที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ ดีมากเลยอันเนี้ย เพิ่มความเร็วในการกลายพันธุ์เอ้ยไม่ใช่เพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโตของพืช แล้วก็เพิ่มโอกาสการกลายพันธุ์ เพิ่มโอกาสการบิ๊กเบิ้มด้วย คือรวมสองอันเนี้ย รวมอันเนี้ย อันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ย อยู่ในอันเดียวกัน ก็คืออันนี้มันรวมตัวของมันเองกับอันนี้นะครับ เพราะอันนี้มันทำให้โตไวขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ อันเนี้ยโตไวขึ้น เพิ่มโอกาสใหญ่ เพิ่มโอกาสกลายพันธุ์ ส่วนอันนี้นะครับ เหมือนอันนี้เป๊ะ แต่ คือแต่ละอันเนี่ย ไอ้น้อง เอาบ้าไปแล้วแล้วสิบล้าน
โอ้หนูไม่มี
ไม่มี
อดอ่ะ
แล้วแม่เก็บไม่ทันหรอก
โอ้โหสี่นาทีได้ทำในสี่นาทีใช่ไหม
โอเคอย่างน้อยผมก็รู้ราคา คือไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ไอเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย
โอเคสี่นาทีใช่ไหม
อยู่ห้านาที อันนี้อยู่สิบนาที สิบล้าน แล้วมันขายพอดีมันบ้าไปหรือเปล่านี่
ขายตอนที่หนูไม่มีเงินด้วย
เออ เดี๋ยวซื้ออันนี้แล้วกัน โอ้ยพอเหอะทุกคน รีบฟาร์มเงินเลยแล้วกัน ทุกคนครับ ผมได้วางเป้าหมายไว้แล้ว ผมต้องฟาร์มเงินได้ถึงสิบล้านค้างไว้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เออในร้าน Easter egg เมล็ดที่หายากที่สุดราคาสิบล้าน เครื่องเอ่อปล่อยน้ำที่หายากที่สุดก็สิบล้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องฟาร์มเงินทิ้งไว้ประมาณสิบล้านนะครับ เป็นทองอ่ะ ผลไม้ที่เป็นทอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้อง
เช็คดูยี่ห้อผลไม้
อ่ะ นี่ทอง สตรอเบอรี่ทอง
พี่อย่าลืมเช็คยี่ห้อผลไม้นะ
golden strawberry เราต้องเอาผลไม้ทองทั้งหมดรวมกันน้ำหนักสามหมื่นนะครับ ถึงจะได้ ซึ่งตอนนี้ผมทำมาได้แล้วปึ๊บเหลืออีกห้าพันเอ้ยเหลืออีกห้า ห้ากิโล
พี่เช็คยี่ห้อผลไม้หรือยัง
จุดกว่าๆนะครับ ประมาณนั้น อ่ะผมจะอธิบายวิธีปลดล็อกร้าน Easter egg ให้เราเอาผลไม้ที่เป็นทองนะครับ ที่ติดสถานะทองหรือกลายพันธุ์ทองนั่นแหละ น้ำหนักรวมกันทั้งหมด สามสิบกิโลกรัมนะครับ ไม่ใช่สามหมื่นนะสามสิบกิโลกรัมนะครับ มะม่วงมันไม่ได้ออกผลง่ายๆเหรอ นี่มะม่วงไม่ออกผลเลยอ่ะ อันนี้ขนาดมีฝนนะนี่ ได้เวลาฟาร์มแล้วครับ เราใส่เข้าไปเพิ่ม
มะม่วงหนูยังไม่เติบเจริญเติบโตเลย
ใส่เข้าไปเพิ่ม อ้าวอันนี้หมดแล้วอันนี้โตได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้โตโคตรช้าเลย อ่านี่ทองทองทอง โอเค
ไปหาพี่ดีกว่า
เลื่อนลงไป
พี่เป็นไงเศร้ากว่าเดิมไหม
เศร้ามากเลยอะสิบล้านมาคือโอ้ย มันสปริงสิบล้านเลยอะโอ้ย
ตอนนี้ สี่นาทีอ่ะใครจะไปทำทัน
ใช่ไง
ไป
shop รีเรียบร้อย Watermelon กับ pumpkin แล้วก็อ้าวแค่นี้นะว้า อันสุดท้ายขาย
สุดท้ายอ้าวหนูไม่มีเงิน
อันสุดท้าย เย้
เสียดายมาก เสียดายแต่
แบบทุกคนได้ยินเสียงผมไหมเมื่อกี้ แสบคอเลย เออ เอออันนี้ อันนี้มัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าหนูมีเงินเยอะเดี๋ยวหนูค่อยซื้อ
เย่เย่
เย่พี่เดอเย่พี่เดอ
ในที่สุดครับ ตั้งตรงไหนดีเอ่ย เอาไว้สักแปลงนี้ดีกว่าครับ มาตรงนี้เลย อ่ะประมาณตรงนั้นแล้วกัน และรีบไปซื้อบัวรดน้ำเลย โอ้ยโคตรดีใจแบบดีใจจนคอผมอะเอ้ย เสียงไปหมดเลยอะเจ็บคอมาก แต่เราก็อย่าลืมซื้อ pumpkin กับ watermelon นะครับอย่าลืม ส่วนแครอท เผื่อได้ทอง น้องเขามีทองอยู่อะ โอเคทุกคนผมแลกครบเรียบร้อยนะเมื่อกี้น้องเขาให้ทองมาอู้ ว้าวอุ้ยมีห้าแสนขายพอดี เฮ้ย เงินห้าแสนแล้วรีบไปฟาร์มดีกว่า ส่วนเมล็ดพวกนี้อะไรนี่โคโค่อะไรนี่อู้เป็นเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดน่าตื่นตาตื่นใจมาก
ฮะพี่
ขอซื้อ ขอซื้อหมื่นนี้สักอันแล้วกัน
พี่พี่
อะไร
พี่
อ้าย ทุกคนครับ ขายแล้ว แล้ว
พี่ช่วยรีวิวร้านหนูหน่อย
แล้วแล้วมีเงินซื้อไหม รีบฟาร์มสิ โอ้ยผมก็ไม่มีเงินถึงแน่นอน
ก็จะให้พี่มารีวิวร้านหนูจะได้เก็บของสักที
เก็บไปเลยก็ได้
ไม่ได้หนูจะให้คนดูดูก่อน
นี่นะครับตอนนี้นะครับเอ่ออ่ามีดอกไม้แถวนี้แล้วก็ข้าวโพดตรงนี้นะครับ แล้วก็สตรอเบอรี่เป็นดงเว้ยสตรอเบอรี่ยักษ์แล้วก็แครอทเพียบเลยครับ
แล้วก็ไอ้ส่วนเพลงอยู่ตรงนี้
โอ้ย แล้วส่วนแพงน้องผมจะจัดไว้ตรงนี้นะครับ มีอะไรเพียบเลย โอเคน้องเก็บไปเลย แล้วก็มีไอ้พวกนั้นด้วยที่เป็นเอ่อไม้ไผ่อะไรแบบเนี้ย นะครับ
วนทำไมแล้ว
โอ้ยมันขายอีกแล้วอ่ะ วันนี้ดวงเข้าข้างสุดๆ บอกเลย สุดๆ สุดจริง จริงไหมน้อง
จริง
สุดมาก สุดแบบโคตรสุดอะ สุดแบบสุดสุดอะ เราไปปลูกโซนไหนดีนี่ ทำไมมัน ไม่มีผลเลยสักอันเดียว อะไรวะ เอ่อพัมคินนะผมปลูกตรงนู้นแล้วกัน ตรงนี้ยังมีโซนอยู่ บอส ส่วนอันนี้ก็ปลูกนี่หมด โอเค เดี๋ยวไอ้นี้นะครับ โกโก้อันนี้นะ ปลูกตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะโตช้านะ โตไวๆนะจ๊ะ ใส่เข้าไปแล้ว ใส่เข้าไปแล้ว ไง โตแล้ว โตแล้ว เฮ้ย มันโตแล้ว อุ้ยโตไวนะ โตไวเหมือนกัน แต่นี่มันโอ้ย รีบฟาร์มเงินครับ ยังไงมันก็ไม่ทันซื้อสุดท้ายอยู่แล้วน้อง
โอ้พี่
แต่น้องอาจจะทันเพราะมีสามแสน
ตอนนี้สี่แสนกว่าแล้วพี่
จริงเหรอ เร็วๆดิ
พี่ช่วยให้ของดีหนูอยากบางอย่างได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ในสวนหนูอ่ะกำลังจะหมดแล้ว
น้องรีบเก็บเก็บทุกอย่างให้หมดก่อน เดี๋ยวพี่ไปดูให้ว่ามันจะรีในอีกกี่นาที อีกหนึ่งนาที
พี่หนูขอของดีของพี่ได้ไหม ไอ้มะม่วงอ่ะก็ได้เพราะมาตอนนี้มะม่วงยังไม่มี
เออ
โอ้
เดี๋ยวน้องเก็บให้หมดก่อนเก็บให้หมดเลยเก็บแบบน้องเก็บรัวๆอย่าอย่านะนั่นไง
ย
เออไอ้นั่นอะ
มะม่วงไม่ขึ้นเลย
ต้นนู้นอะต้นนู้นอะกระบองเพชรมันมันมีดอกแล้ว
แต่หนูจะปีนไงอีกอะเสียเวลา
เสียเวลาแต่กระบองเพชรขายได้แพงมากเลยนะ
โอ้ย
วิ่งไป สี่หมื่นครับทุกคน
โอ้ย
โอ้โตอย่างช่า เอาได้แล้ว
หนูเก็บไม้ไผ่ที่ปีนไว้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันคล้ายๆแครอทอ๋อมันคือแครอทเวอร์ชั่นอีกแบบหนึ่ง ขายได้เท่าไหร่ เก้าพันแต่ซื้อมาหมื่นหนึ่ง คุ้มมาก คุ้มจัดจัดคุ้มตรงไหนวะ ซื้อมาหมื่นขายได้เก้าพันบ้าหรือเปล่าวะ
อะไรอ่ะ
ร้านนี่ไงอีเตอร์ ส่วนอันนี้นะครับคือเพิ่มโอกาสมีโอกาสการเออที่มันจะกลายเป็น ช็อกโกแลตนะครับ ผมขอซื้อนี้เมล็ดอันนี้ ซื้อมาอันหนึ่งทดลอง หนูทดลอง <laughs> หนูทดลองหนูทดลองชื่อโคตรแย่เอานี่มันผิดแปลงนี่หว่าต้องแพงแปลงนี้ดิ รำคาญสายตานี่มากเลย เอารีเรียบร้อย ไม่ทัน มีอะไรขายบ้างแบมบูนมีไหม ไม่มีอะไรขายเลย เกลือมากเลย
จริงเหรอ
ใช่ไปดูร้านน้ำดิน้องร้านน้ำ
หนูซื้อแครอท
ไปดูร้าน
ร้านน้ำ
เอ๊ะ กูดเกลือเลยอ่ะ
ร้านน้ำเหรอ
ไม่ไอ้นี่ คือไอ้ ทั้งหมดอ่ะไอ้เรื่องซื้อมาสี่หมื่นห้าพันเนาะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปดูน้ำหลามก่อนว่าอาจจะมี
ขายเท่าไหร่เออไปดูเลย ขายเท่าไหร่ ขายได้ห้าหมื่นทำกำไรได้ห้าพันโคตรเยอะ
อืมก็จริง
ก็จริงก็จริงดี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 
เออ ดีอยู่แต่ไม่ได้ดีมาก
ใช่ไม่ดีดีมากเลย เหมือนร้านเนี่ย ไอ้ที่เด่นที่สุดคือไอ้ด้านล่างเนี่ย อันนี้แพงมากเลยนะ ไอ้นี่ก็ด้วยอาจจะแต่มันรีทุกๆหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ด้วยแต่ว่าไอเนี้ยมันไม่ค่อยเด่นแต่ไอเนี้ยยิ่งอยากซื้อเลยไม่ได้กำไรด้วยซ้ำ
กลับ พี่ไอ้นั้นน่ะตอนนี้
แต่ไอเนี้ยจุดเด่นของร้านนี้น่าจะใช่อันนี้ด้วย เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บเงินซื้ออีกยี่สิบแปด
แล้วน้ำหนักของเท่าไหร่แล้วอะตอนนี้
ร้านนู้นเท่าไหร่เหรอร้านนู้นมีอะไรขายน้ำอ่ะ น้องไปดูน้ำให้หน่อยเดี๋ยว
ไม่มันกระจอกหนูไปดูแล้ว
ไม่มีสีฟ้าขายเหรอ
ไม่มี
โอ้ย
อ้าวมีมีมีอยู่ อยู่จำได้ว่ามีนิดนึง
มีสีฟ้าใช่ไหม ไม่ซื้ออะ
ขี้เกียจ
โอ้ยอะไร เดี๋ยวผมจะซื้อสีฟ้ามาปักไว้เพียบๆปักไว้ประมาณสองสามอันเลยนะครับเพราะว่า เราต้องการให้มันโตและมีประสิทธิภาพที่สุด มีก็บ้าแล้วน้อง
อ่ะ เอ้ยหนูดีมาก หนูบอกมอง
B A S I C โอ้ my god สีฟ้าของผม
อ๋อ
เยอะแบบ วัดมาก
ได้เวลาปักแล้วที
<laughs> เดี๋ยวเวลาปักแล้วสีจริงๆนั่นแหละ อืม ปักใต้ต้นมะม่วงดีกว่า เอารับไป ให้ต้นมะม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดที่ทำทุนได้ของช็อกโกแลตมาก่อน เมล็ดอันที่สองอ่ะ มันพอทำทุนได้อยู่ โอ้โห ซื้อโคตรหมดหมดไวมากแพงมาก อ่า แล้วก็นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใช้ balancing ปักไว้ตรงนี้ และ โคโคไม่ใช่สิ มันไม่ใช่ เมื่อกี้มาอันนี้นะ มาปักไว้ มาทำอย่างนี้นะครับ อ่ะ มาดู มันจะมีโอกาสยักษ์นะครับ ยักษ์ไหมยักษ์ไหม ไม่ยักษ์ครับ แต่ใหญ่ อ่า แล้วก็อันนี้ แครอทผมมีอีกสามอัน ไม่ใช่สามสิบยี่สิบสาม ผมซื้อแครอทมามากมาย ปักไว้ให้เผื่อกำไร โอ้ my god นี่ไงกำไรแล้ว ถึงแครอทมันจะถูกแต่ถ้าแครอทยักษ์มันก็แพงนะ แต่อันเนี้ยไม่ออกลูกออกผลเลย เก็บมะม่วง เฮ้ย มีมะม่วงรับอยู่ มะม่วงยักษ์ยังไม่มี แอปเปิล แอปเปิลทองเหรอเมื่อกี้ ใช่ไหม
พี่หนูขอแอปเปิลทองได้ไหมอ่ะ
ฮะ
พี่หนูขอแอปเปิลทองได้ไหม
ดูก่อนว่าใช้ทองใช้
นี่แหละ
โอเค เฮ้ยลีลีเรียบร้อย ดูร้านปกติก่อน ไม่อะร้านปกติไอ้นี่ ไม่ไผ่
อืม
ของทำเงินชั้นดี
ก็ใช่
มีแค่นี้ ร้านอีสเตอร์ล่ะ รีพอดีเมื่อกี้ ขอมีเมล็ดดีๆขายเถอะ
โหรอด้วยดิ
ก็จ้า โอ้เหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนเดิมเป๊ะ โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ ถ้าอยากให้มี อี พี สอง เอ้ย อี พี สาม ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ